วันนี้ผมได้รับเมลจากเพื่อนๆอีกแล้วครับ โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องจากคุณคิว คุณคิวกรุณาส่งเรื่องราวที่น่ากลัวสยองขวัญจากประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าให้ผมฟัง ผมก็เลยอ่านแล้วก็เรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆฟังอีกต่อหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องสมัยตอนที่คุณคิวเนี่ยเพิ่งเข้าไปบรรจุงานใหม่ๆ ได้เป็นข้าราชการประจำแห่งหนึ่ง และที่พักของคุณคิวนี่เองก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นมากมาย ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องนี้คุณคิวเล่าให้ฟังว่า ตัวคุณคิวนั่นเองมีความฝันครับ ที่จะสอบเข้าบรรจุรับราชการในหน่วยงานแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นความฝันของตัวเองตั้งแต่สมัยยังเด็ก หลังจากเติบโตขึ้น คุณคิวก็เลยพยายามทำทุกทางเพื่อสานฝันของตัวเองในวัยเด็ก ได้สอบแล้วก็ได้เข้าบรรจุได้อย่างที่ตัวเองตั้งใจและก็ฝันไว้ โดยในระยะเวลาเริ่มต้นการทำงานนั่นเอง คุณคิวได้เข้าทำงานในหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งครับ ซึ่งสังกัดเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานคร โดยบ้านพักที่คุณคิวได้จะไม่เหมือนบ้านพักข้าราชการตามปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าเป็นแฟลตครับ ซึ่งตอนนั้นเองคุณคิวด้วยความที่เพิ่งบรรจุใหม่ และตอนนั้นก็อยู่คนเดียวด้วย ก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับ คิดว่าข้าราชการปกติทั่วไปที่ตำแหน่งไม่สูงมาก ก็คงอยู่กันแบบนี้อยู่แล้ว ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีครับในระยะปีแรก ตอนที่คุณคิวย้ายเข้าไปอยู่ทุกอย่างก็ดูปกติ ไม่มีเรื่องราวที่ผิดปกติแต่อย่างใด ผมขอเล่าลักษณะทั่วไปของแฟลตที่คุณคิวพักอาศัยอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับ โดยลักษณะทั่วไปของแฟลตที่นี่เป็นแฟลตสูง 8 ชั้น โดยตึกที่เป็นชั้นล่างสุดก็จะเป็นพื้นที่กว้าง สามารถนำรถเข้าไปจอดได้ อยากให้เพื่อนๆนึกถึงบ้านยกสูงนะครับ เป็นลักษณะนั้นเลย คือชั้นล่างของแฟลตสามารถเข้าไปจอดรถได้ หรือว่าสามารถเอาไว้ใช้ทำกิจกรรมส่วนรวมได้ ตัวแฟลตเองมีบันไดขึ้นทั้งด้านซ้ายทั้งด้านขวา โดยด้านหน้าและด้านหลังของตัวตึกจะเป็นลานกว้างๆครับ เอาไว้จอดรถ ห้องของคุณคิวจะอยู่ที่ตรงกลางพอดี โดยห้องของคุณคิวที่คุณคิวพักอยู่เนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 4 ครับ ในตอนนั้นเพื่อนร่วมชั้นของคุณคิวเนี่ยก็มีคนที่นิสัยดีหลายๆคน ในเวลาตอนกลางวันที่ตึกก็ออกจะเงียบสักนิดหน่อย เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะออกไปทำงานกันหมด ส่วนในช่วงเย็นก็จะมีบรรดาผู้สูงอายุหลายท่านที่ออกมานั่งคุย สัพเพเหระนั่งหน้าห้องกันบ้าง เดินเล่นที่ชั้นล่างกันบ้าง หรือแม้แต่ว่าลานกิจกรรมด้านล่างก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของบรรดาผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่นี่เป็นคนน่ารักครับ บางก็นำอาหารมากินมาแบ่งปันด้วยกันบ้าง ถือว่าเป็นแฟลตที่น่ารักเลยทีเดียว รวมถึงป้าแจ๋วด้วยครับ ป้าแจ๋วเนี่ยอยู่ชั้นเดียวกับคุณคิว อยู่ห้องติดกัน กิจวัตรประจำวันของคุณคิวเมื่อจอดรถทางด้านหน้าตึกเสร็จแล้ว คุณคิวมักจะใช้บันไดทางด้านซ้ายเพื่อขึ้นห้องตัวเอง โดยการเดินผ่านระหว่างที่ไปห้องตัวเองนั้นเนี่ยคุณคิวก็ต้องเดินผ่านหน้าห้องป้าแจ๋วด้วย ซึ่งห้องป้าแจ๋วก็จะเป็นห้องที่อยู่ติดกันครับ ป้าแจ๋วเนี่ยเป็นภรรยาของรุ่นพี่ที่ทำงานที่เดียวกัน เวลาเจอหน้ากันก็จะมีการทักทายกันอย่างสม่ำเสมอ แต่ป้าแจ๋วเนี่ยมีนิสัยส่วนตัวบางอย่างที่มักจะมีอยู่บ่อยๆ และก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยงุนงิดกับนิสัยส่วนตัวของแกมาก คือป้าแจ๋วเนี่ยแกเป็นคนติดเหล้าครับ ในช่วงเวลาตามปกติที่แกไม่ดื่ม แกก็ดูเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะครับ แต่เมื่อใดที่เหล้าเข้าปากแล้ว แกก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยก็ว่าได้ โดยสาเหตุเนี้ยทำให้คนที่อยู่ชั้นเดียวกัน รวมถึงชั้นบนและชั้นล่าง จะรู้กิตติศัพท์ของแกดีครับ ว่าเมื่อใดที่แกดื่มแล้ว ทุกคนก็จะไม่ค่อยอยากยุ่งกับแกสักเท่าไหร่ เพราะว่าแกเนี่ยค่อนข้างจะโวยวายโผงผาง แล้วก็ทำเสียงดังอยู่ตลอดเวลา ส่วนอาการติดเหล้าของแกนั้นเรียกว่าเข้าขั้นหนักเลยก็ว่าได้ครับ คือใน7วันเนี่ยถ้าแกไม่เจ็บไม่ป่วย แกจะดื่มสักประมาณ6วันเลยก็ว่าได้ คือดื่มเกือบแทบทุกวันนะครับ ส่วนอาชีพของแกนั้นน่ะคุณคิวคิดว่าแกน่าจะเป็นแม่บ้านตามปกติ คือตัวสามีของแกเนี่ยน่าจะให้แกเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆนะครับ เพราะเวลาคุณคิวเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นแกอยู่ในห้องตลอดเวลา หรือไม่แกก็ชอบออกมานั่งหน้าห้องนะครับ คุณคิวเนี่ยไม่ได้เห็นว่าแกออกไปทำงานหรือว่าออกไปไหนเลย แต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าแกไม่ได้ดื่มเนี่ยแกถือว่าเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะครับ พอผ่านช่วงปีแรกไป คุณคิวมีความจำเป็นต้องไปทำงานที่พื้นที่ต่างจังหวัดครับ มันเป็นเหมือนงานพิเศษ ซึ่งทำให้คุณคิวเนี่ยไม่ได้กลับมาอยู่ที่แฟลตเนี้ยเป็นเวลาสักพักหนึ่ง แต่ว่าคุณคิวก็ยังมีห้องอยู่ที่นี่อยู่นะครับ เหมือนว่าตำแหน่งหน้าที่การงานก็ยังสังกัดอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ แต่เพียงแต่ว่าออกไปทำงานพื้นที่ต่างจังหวัดเท่านั้นเอง ระยะเวลาก็ผ่านไปประมาณ4เดือนครับ ในที่สุดคุณคิวก็ได้ย้ายกลับมาทำงานประจำที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าครั้งนี้หลังจากกลับมาพบว่าทุกอย่างค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควร ปกติชั้น4ที่คุณคิวอยู่จะมีคนพักเต็มหมดทุกห้อง แต่รอบนี้หลังจากกลับมาพบว่าในชั้น4เนี่ยมีคนย้ายออกไปบ้างครับ แต่ตอนนั้นคุณคิวก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ คิดว่าก็อาจจะเหมือนแก ก็คืออาจจะไปทำงานต่างจังหวัดบ้าง ทำให้บางห้องมีคนย้ายออกไปบ้างก็อาจจะเป็นเรื่องปกติของการทำงาน แต่รอบนี้สิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือพบว่า ในช่วงเวลาตอนบ่ายที่คุณคิวเพิ่งย้ายกลับมาในวันแรก ไม่มีบรรดาผู้สูงอายุหรือว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยออกมาทักทาย หรือว่าออกมานั่งเล่นบริเวณหน้าห้องกันเลย ด้วยความตอนนั้นที่คุณคิวเป็นคนที่ค่อนข้างอัธยาศัยดีนะครับบวกกับรอบนี้ที่หายไปจากตึกค่อนข้างจะนานคุณคิวก็เลยได้ซื้อพวกของฝากมาฝากพวกคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในตึกด้วย เป็นพวกยาหม่องพวกสมุนไพรที่โด่งดังในพื้นที่ที่คุณคิวได้ไปทำงานนั่นเอง คุณคิวก็เลยพยายามสอดส่ายสายตาครับว่าผู้สูงอายุเหล่านั้นหายไปไหนกันหมด เพราะเป็นเรื่องปกติที่เวลาเจอกันก็ต้องทักทายกันอยู่แล้ว แต่เมื่อพยายามมองหาสักเท่าไหร่ก็พบว่าไม่มีใครอยู่เลย ตอนนั้นก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเราเจอแล้วเราค่อยให้ก็ได้ ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางคุณคิวก็เลยกลับเข้าห้องพัก ทำธุระส่วนตัวนั่งดูทีวีแล้วก็เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำแต่ในคืนนั้นเองครับคุณคิวเนี่ยต้องสะดุ้งตื่นเพราะว่าเสียงบางอย่างดังขึ้นที่หลังห้อง ตอนนั้นคุณคิวเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็ดูนาฬิกา ตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งกว่าๆครับ เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงลักษณะเหมือนคนกำลังทำอะไรอยู่สักอย่างที่ราวตากผ้าหลังห้อง คือทุกห้องจะมีลักษณะใกล้เคียงกันหมดนะครับคือมีราวตากผ้าเหล็กเอาไว้แบบว่าคล้ายๆลวดขึงอยู่ที่หลังห้องทุกห้อง ซึ่งเสียงนั้นมันเสียงดังมากครับ แต่เสียงนั้นมันดังแค่ไม่กี่นาทีเรียกว่าไม่ถึง5นาทีเลยก็ว่าได้ เสียงนั้นอยู่ๆก็เงียบไป ตอนนั้นคุณคิวเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นป้าแจ๋วหรือเปล่าที่ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็คงที่จะทำอะไรตากพงตากผ้าตามภาษาอะไรของแก ด้วยความที่คุณคิวเนี่ยนอนฟังแล้วพอเสียงเงียบไปก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับ หลับตานอนต่อไป เช้าวันต่อมาคุณคิวก็ตื่นไปทำงานตามปกติโดยวันนี้เป็นการทำงานวันแรกหลังจากที่กลับมาจากต่างจังหวัด เพื่อนๆเลยรวมตัวกันครับเพื่อจะไปเลี้ยงฉลองต้อนรับ คุณคิวกลับมาถึงที่พักประมาณเที่ยงคืน เมื่อกลับมาถึงแล้วคุณคิวก็ได้จอดรถที่ลานจอดรถหน้าตึกเป็นปกติครับ แต่ว่าหลังจากจอดรถแล้วสายตาของคุณคิวก็มองไปเห็นป้าแจ๋วครับ ป้าแจ๋วเนี่ยยืนอยู่ที่ด้านหลังตึกอีกฝั่งหนึ่งซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวตึกเนี้ยด้านล่างมันจะเป็นที่โล่งๆทำให้คุณคิวเนี่ยมองเห็นป้าแจ๋วได้อย่างชัดเจน เมื่อมองจากลักษณะท่าทางการยืนเสื้อผ้าหน้าผมก็แน่ใจครับว่าป้าแจ๋วแน่นอน ตอนนั้นด้วยความที่เป็นคนคุ้นเคยคุณคิวก็เลยตั้งใจว่าจะเดินเข้าไปทักทาย แต่บังเอิญก็นึกขึ้นได้ครับว่าตัวเองก็ซื้อของมาฝากเหมือนกันตั้งใจจะให้อยู่แล้ว ก็เลยก้มลงไปหยิบของฝากที่อยู่ในรถ หลังจากที่เงยหน้าขึ้นมาก็พบว่าป้าแจ๋วที่ยืนอยู่ตรงนั้นได้หายไปแล้ว ตอนนั้นพยายามมองซ้ายมองขวาเพื่อมองหาป้าแจ๋ว ว่าแกเนี่ยเดินไปทางไหนกันแน่ แต่เมื่อมองพื้นที่โดยรวมรอบแล้วก็พบว่าไม่พบป้าแจ๋วเลยครับ ป้าแจ๋วหายไปไหนก็ไม่รู้ ตอนนั้นก็รู้สึกงงเหมือนกันนะครับว่าอยู่ๆทำไมแกถึงเดินหายไปได้เร็วจัง ตอนนั้นก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับเดินกลับขึ้นห้องตามปกติ พอเดินผ่านหน้าห้องที่ป้าแจ๋วอยู่ซึ่งเป็นห้องติดกันนะครับ ตั้งใจว่าถ้าเกิดแกกลับขึ้นมาที่ห้องเนี่ยก็จะได้นำของฝากมาให้ แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่งครับ พบว่าตอนนี้หน้าห้องแกเนี่ยใส่แม่กุญแจเอาไว้ ตอนนั้นก็รู้สึกงงครับว่าแกเดินไปไหนทำไมแกไม่กลับห้องเพราะว่าเวลาตอนนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะดึกมากแล้วแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็เลยเดินเข้าห้องไปตามปกติ หลังจากที่ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้วคุณคิวก็เข้านอนครับ แต่ว่านอนไปได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองเสียงที่ตัวเองได้ยินเมื่อวานมันก็กลับดังขึ้นมาอีกครั้งโดยเสียงที่ได้ยินในตอนนั้นเป็นเสียงลักษณะเดิมเลยครับเหมือนว่าคนเนี่ยทำอะไรอยู่ที่ราวผ้าหลังห้อง ตอนนั้นด้วยความสงสัยครับคุณคิวก็เลยลุกขึ้นไปดู หลังจากที่เปิดประตูหลังห้องออกไปพบว่าเสียงนั้นยังดังอยู่นะครับ ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจชะโงกหน้าออกไปดูว่าเสียงนั้นมันมาจากห้องไหนกันแน่ สิ่งที่คุณคิวเห็นในตอนนี้ก็คือเห็นป้าแจ๋วครับตอนนั้นป้าแจ๋วกำลังทำท่าปีนออกจากระเบียงห้องตัวเองเพื่อทำท่าเหมือนจะเดินไปด้านข้างไปห้องที่อยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่งห้องด้านข้างที่ป้าแจ๋วตั้งใจจะปีนไปมันเป็นห้องว่างนะครับ ตอนนั้นคุณคิวเห็นคุณคิวก็ตกใจมากเพราะว่าด้วยความที่ชั้นที่ตัวเองอยู่ตอนนี้มันคือชั้น4ครับ เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆในการปีนออกไปข้างนอก คุณคิวทำอะไรไม่ถูก เมื่อคุณคิวเนี่ยกำลังจะตะโกนร้องห้ามป้าแจ๋วว่าอย่าปีนออกไป แต่ทันใดนั้นเองครับสิ่งที่คุณคิวเห็นก็คือร่างของป้าแจ๋วค่อยๆล่วงหล่นหลุดจากระเบียงไปสู่พื้นด้านล่างดังตุบ ตอนนั้นคุณคิวมองตามร่างที่ร่วงลงไปครับรู้สึกช็อกและตกใจมาก และตอนนั้นเองเมื่อคุณคิวตั้งสติได้ก็เลยตัดสินใจวิ่งกลับเข้ามาในห้องตัวเองครับเปิดประตูแล้วก็วิ่งลงไปที่ชั้นล่าง เมื่อคุณคิววิ่งลงไปผ่านบันไดไปเรื่อยๆตอนนั้นก็พยายามคิดนะครับว่าตัวเองเนี่ยควรจะทำยังไงดี คุณคิววิ่งไปยังจุดที่ป้าแจ๋วตกลงไป แต่ตอนนั้นคุณคิวต้องช็อกหนักมากกว่าเดิม เพราะว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นอยู่ตอนนี้คือพื้นที่ว่างเปล่าครับ ด้านล่างไม่มีร่องรอยอะไรเลยไม่มีร่องรอยเลือดไม่มีร่องรอยการกระแทกใดๆทั้งสิ้น เมื่อมองไปรอบตัวทุกอย่างตอนนี้เงียบสนิท ตอนนั้นรู้สึกงงมากว่าตัวเองกำลังเจอกับเรื่องอะไรอยู่กันแน่ หลังจากที่คุณคิวยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งคุณคิวก็เริ่มตั้งสติได้ครับ ค่อยๆเดินพาร่างตัวเองกลับขึ้นมาที่ห้อง ล้มตัวลงบนที่นอน แต่ตอนนั้นในใจก็ยังค้างคาใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับนอนคิดเรื่องนี้อยู่นานจนสุดท้ายก็หลับไปตอนไหนไม่รู้เช้าวันต่อมาคุณคิวก็ไปทำงานตามปกติครับ เมื่อเพื่อนที่ทำงานเห็นหน้าคุณคิวก็ทักว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงหน้าตาซีดเซียวแบบนั้น ไม่ได้นอนเหรอเมื่อคืนดื่มหนักไปหรือเปล่า คุณคิวก็บอกกับเพื่อนที่ทำงานนะครับว่าเมื่อวานน่ะไม่ได้ดื่มเลยเพราะว่ารู้ว่าวันนี้จะต้องมาทำงาน แต่เมื่อวานเจอเหตุการณ์แปลกๆ เพื่อนก็เลยถามว่าเรื่องอะไรเหรอเหตุการณ์แปลกๆที่ว่า คุณคิวตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟังครับ หลังจากที่เพื่อนได้ฟังเพื่อนก็ตกใจมากแล้วก็ถามคุณคิวขึ้นมาคำหนึ่งครับบอกอ้าวไม่รู้เหรอ คุณคิวบอกว่าอ้าวไม่รู้เรื่องอะไรป้าแจ๋วว่าแกตายแล้ว เมื่อได้ยินเพื่อนพูดคำนั้นคุณคิวเนี่ยถึงกับหน้าถอดสีครับ ตอนนั้นยอมรับเลยนะครับว่าตกใจมาก เพื่อนเล่าให้ฟังต่อว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณเดือนก่อน ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องเนี่ยป้าแจ๋วแกมีอาการติดเหล้าหนักมากครับไม่ทำอะไรเลยนอนทั้งวันและกลางคืนเนี่ยชอบหนีออกไปกินเหล้ากับเพื่อน จนสุดท้ายตัวสามีแกเริ่มทนไม่ไหวครับ ห้ามก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ก็ยังพบว่าป้าแจ๋วยังแอบหนีออกไปอยู่ดี ในคืนนั้นเองสามีแกเนี่ยต้องเข้าเวรในรอบกลางคืนครับ ทำให้ตัดสินใจล็อกแม่กุญแจหน้าห้องไว้แล้วก็ออกไปทำงานตามปกติ ในคืนนั้นหลังจากที่มีคนพักอาศัยเนี่ยกลับมาจากที่เที่ยวกลางคืน เวลาตอนนั้นประมาณ 2:00 ครับ หลังจากจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วสายตาก็มองเห็นว่ามีร่างบางอย่างเนี่ยนอนอยู่ที่พื้น เมื่อเดินเข้าไปดูก็พบว่าเป็นป้าแจ๋วครับ แกนอนเสียชีวิตก็เลยเรียกมูลนิธิและก็เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ พอเรื่องเนี้ยไปถึงหูของสามีครับสามีแกก็เลยรีบกลับมาที่แฟลต สามีแกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ทางตำรวจฟัง ทุกคนคาดการณ์ว่าด้วยความที่แกติดเหล้าอย่างหนัก ในวันนั้นแกคงพยายามที่จะหนีออกมาครับ แต่เมื่อพบว่าหน้าห้องเนี่ยถูกล็อกไว้ แกเลยคงคิดว่าจะปีนไปห้องข้างๆแล้วกันซึ่งมันเป็นห้องว่างอยู่ แต่บังเอิญแกอาจจะพลัดตกลงมาทำให้แกเนี่ยเสียชีวิต ตอนนั้นภาพในหัวของคุณคิวเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับ ว่าคืนนั้นที่เจอว่าป้าแจ๋วแกยืนอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง เมื่อนึกภาพตามก็พบว่าจุดที่แกยืนในคืนนั้นมันตรงกับระเบียงหลังห้องของแกพอดีครับ ตอนนั้นคุณคิวเนี่ยขนลุกไปทั้งตัวและเข้าใจเลยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ตัวเองเจอมันคือเรื่องอะไรกันแน่ และที่น่าคิดต่อไปมากกว่านั้นนะครับคือคืนนี้คุณคิวจะนอนยังไงหลังจากที่รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ในเย็นวันนั้นเองคุณคิวกลับมาที่พักของตัวเองตามปกติครับ แล้วก็บังเอิญได้พบกับเพื่อนบ้านที่พักอยู่ชั้นอื่น คุณคิวก็เลยสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่ตัวเองต้องรู้อีกหรือเปล่า มีเพื่อนบ้านบางคนเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่ป้าแกเนี่ยเสียชีวิตไปได้ไม่กี่วัน ตอนนั้นคนในแฟลตเริ่มหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เพราะว่ามีบางคนเจอแบบที่คุณคิวเจอ คือเจอคนที่ยืนอยู่ที่ชั้นล่างใต้ถุนเวลากลางดึก หรือว่าบางครั้งบางที คนที่ยังไม่นอนก็มักจะได้ยินเสียงคนร้องกรีดและเสียงดังตุ๊บในเวลาตีหนึ่ง มีคนพักอาศัยส่วนหนึ่งที่กลัวก็เลยหาที่อยู่ใหม่ก็มี ส่วนคนที่ยังอยู่ก็คือคนที่ไม่กลัวและคนที่ไม่รู้จะไปไหนครับ ตอนนั้นเมื่อคุณคิวได้รับฟังเรื่องราวเพิ่มเติมแล้ว ก็รู้เลยครับว่าไม่ใช่ตัวเองคนเดียวที่เจอเรื่องราวน่ากลัวแบบนี้ คุณคิวเดินกลับไปที่ห้องพักของตัวเอง และเมื่อเดินผ่านหน้าห้องป้าแจ๋ว มองแม่กุญแจที่ล็อกอยู่หน้าห้อง ตอนนั้นคุณคิวนึกถึงภาพถึงเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟังเลยครับ ขนลุกไปหมดตอนนั้น คุณคิวรีบเดินเข้าห้องอย่างรวดเร็ว และทำธุระส่วนตัวนั่งดูทีวี จนดึกดื่นแล้วก็เข้านอน แต่หลังจากผ่านเหตุการณ์เมื่อคืน มันแทบเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ ที่จะนอนหลับได้อย่างสนิท และแล้วช่วงเวลาเดิมๆก็กลับมาอีกครั้งครับ เวลาตีหนึ่งกว่าๆ คุณคิวได้ยินเสียงบางอย่างที่ราวผ้าหลังห้องอีกเช่นเดิมเหมือนเช่นทุกครั้ง แต่รอบนี้คุณคิวรู้นะครับว่ามันเป็นเสียงของอะไร ก็เลยไม่ลุกขึ้นไปดู ได้แต่นอนนิ่งๆอยู่บนเตียง ค่อยๆดึงผ้าห่มขึ้นมาห่มจนถึงคอ พยายามหลับตาและไม่มองไปที่หลังห้อง หลังจากเสียงดังที่ราวผ้าไม่นาน ก็มีเสียงร้องกรี๊ดตามมา และเสียงปิดท้ายดังตุบ คุณคิวตกใจมากครับในตอนนั้น ได้แต่นอนนิ่งตัวแข็งทื่อ ไม่นึกว่าตัวเองจะต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ คุณคิวนอนนิ่งอยู่แบบนั้นสักพักครับ จนความกลัวเริ่มลดน้อยลง จนสุดท้ายก็หลับไปตอนไหนไม่รู้ เช้าวันต่อมาคุณคิวตื่นขึ้นมาด้วยวันนี้เป็นวันเสาร์ครับ และด้วยความที่เจอเรื่องหลอนมา2วันติด ตอนนี้คุณคิวเลยตัดสินใจว่าตัวเองอาจจะไปวัด เพื่อถวายสังฆทานและก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับป้าแจ๋ว หลังจากที่ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณคิวได้มีโอกาสเจอกับพระรูปหนึ่ง ซึ่งพระท่านกำลังยืนกวาดลานวัดอยู่ ตอนนั้นคุณคิวก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็พูดคุยกับพระรูปนั้น หลังจากที่คุยเรื่องสัพเพเหระเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นคุณคิวก็เลยเริ่มเข้าประเด็นครับ และก็เล่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยให้พระท่านฟังถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าตอนนี้ร้อนใจมากจะทำอะไรได้บ้างหรือเปล่า พระท่านบอกว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองนะโยม เป็นเวรกรรมของแต่ละคนที่ต้องใช้กรรม เราทำได้แค่อุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับเท่านั้นเอง ส่วนวิบากกรรมของป้าเองก็ต้องเป็นไปตามนั้นจนกว่าจะสิ้นอายุขัยของแก ทำอะไรไม่ได้หรอก เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้อยู่ประมาณ1อาทิตย์ครับ คุณคิวเจอเรื่องราวแบบนี้ทุกคืน เสียงเนี่ยจะมาช่วงเวลาเดิมและมาแบบเดิมตลอดทุกครั้ง หลังจากนั้นคุณคิวก็ได้มีโอกาสเจอกับเพื่อนบ้านหลายๆคนนะครับ ก็เลยนำเรื่องนี้มาคุยกันว่าควรจะทำยังไงกันดีกับเรื่องราวเรื่องนี้ ทุกคนเลยลงความเห็นกันว่าเอาแบบนี้ไหม รวมตัวกันทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่ง เผื่อว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้น ทุกคนเห็นพ้องต้องกันครับในเรื่องนี้ ในสัปดาห์ต่อมาก็เลยมีการเชิญพระมาทำบุญ ทำบุญแฟดด้วย แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับป้าแจ๋วด้วย หลังจากที่เกิดการทำบุญใหญ่ในครั้งนั้น การพบเห็นหรือการได้ยินป้าแจ๋วก็ลดน้อยลง จากทุกวันก็เป็นสัปดาห์ละ 3-4 วัน พอนานๆเข้าก็อาทิตย์ละวันค่อยๆซาลงไป จนสุดท้ายทุกวันนี้นานๆก็จะมีคนพบป้าแจ๋วสักครั้งหนึ่งครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องนี้สนุกและก็ตื่นเต้นดีใช่ไหมครับ ขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณคิวด้วยนะครับ ที่กรุณาส่งมาให้ผมได้อ่านได้เรียบเรียง และก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเรื่องราวประสบการณ์หลอนๆ ไม่ว่าจะของตัวเองของใครก็แล้วแต่ ต้องการจะให้ผมเนี่ยนำมาอ่านนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟัง ก็ส่งมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องแนวไหน อยากฟังเรื่องประมาณไหน คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลย เอาไว้ผมจะหาเรื่องราวสนุกๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ